ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่ร้องเรียนยูทูบเบอร์คุกคามไม่เลิก ชาวบ้านรวมตัว ขับไล่พ้นหมู่บ้าน แม่น้องชมพู่หอบเอกสารหลักฐาน ร้องเรียนปลัดอำเภอ หลังเจอยูทูบเบอร์ตามรังควานไม่เลิก ชาวบ้านกกอก 40 คนร่วมลงชื่อ ขอให้ออกไปจากหมู่บ้าน ความคืบหน้าล่าสุดที่หมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเกิดเรื่องราวมากมายขึ้น ภายหลังจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ มีการประชุม นายประหยัดคุณมี ปลัดอาวุโส อำเภอดงหลวง พร้อมเจ้าหน้าที่ ที่มาพูดคุยและรับฟังปัญหาที่วัดบ้านกกอก โดยนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชา พ่อและแม่ของน้องชมพู่นำเอกสารหลักฐานกว่า 20 ชุด มาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับกรณีที่ถูกยูทูบเบอร์ที่มาติดตามนายชัยพลหรือลุงพลคุกคาม โดยมีชาวบ้านมาร่วมร้องเรียนถึง 40 คน โดยนางสาวิตรีเปิดเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยออกมาร้องเรียนเรื่องการถูกคุกคามจากเหล่ายูทูบเบอร์และเพจต่างๆ แต่วันนี้ ตนนั้นทนไม่ไหวแล้ว และเห็นเจ้าหน้าที่ลงมาหา จึงนำเอกสารหลักฐานมาให้ เป็นข้อความและข้อมูลที่กลุ่มยูทูบเบอร์ เอาข้อมูลเป็นเท็จไปลงและด่าหยาบคาย แม้ว่าที่ผ่านมาตนไม่ตอบโต้ เพราะทำมาหากินไม่สนใจ แต่กลุ่มเหล่านี้ก็ไม่หยุด รวมทั้งคุกคามแม่ของตนเองด้วย ไม่ว่าจะทำอะไร ไปเปิดร้านขายผ้าก็เข้าไปปั่นป่วนว่าแม่ขายผ้า ราคาแพง คุกคามไปทุกเรื่อง และด่าด้วยคำหยาบคาย ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบันนี้ แม้ว่ากลุ่ม YouTube บางคน เคยถูกดำเนินคดี และตำรวจเรียกมาสอบปากคำ และ เจอตนที่โรงพักต่อหน้าขอโทษ นั่งตัวงอ จะไม่ทำอีก พอออกจากโรงพักก็กลับมาด่าทอ และยังไม่หยุดพฤติกรรม หากเป็นไปได้ ตนอยากให้กลุ่มยูทูบเบอร์นี้ออกไปจากหมู่บ้าน ไม่ใช่ตนคนเดียวเดือดร้อน ชาวบ้านคนอื่นด้วย นางสาวิตรีกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพลเหวอ คำทำนาย อดีตสุดแม่น ร้อนรุ่มมีเด็กตาม สัญญาพลิกไพ่ อึ้งเจอกุญแจมือ กรณีนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่เกิดกระทบกระทั่งกับทีมข่าว และเกิดประเด็นดราม่ารวมทั้งลุงพลเคยมาให้สัมภาษณ์ และจับไพ่กับอาจารย์ชัญญา ไพ่จิตสัมผัส ช่วงเดินทางมาถ่ายทำรายการที่ช่อง AMARIN TV ล่าสุด ทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส อาจารย์สอนไพ่และโง่เฮงได้อธิบายย้อนกลับไปเมื่อ 3 กันยายน 63 วันที่ลุงพลมีการมาจับไพ่ในรายการ เปิดเผยว่าการดูไพ่วันนั้นตนดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นการพยากรณ์ตามไพ่เพราะไพ่ไม่เคยโกหก โดยไพ่ครั้งก่อน มีคำทำนายอธิบายโดยรวมระบุว่าผู้จับไพ่มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นช่วงนั้นมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแบบทันทีวงเล็บไพ่ฟ้าผ่า มีเจ้ากรรมนายเวรตามไพ่กุญแจมือมีวิญญาณตามและมีเด็ก รวมทั้งมีความเชื่อด้านของขลังมีไพ่เกี่ยวกับเฉลิมฉลองของคน3คน มีอะไรบางอย่างข้างหลัง ที่ข้างหน้ามองไม่เห็นมีการแบ่งสรรปันส่วนมีเรื่องโกรธงอนมีเรื่องรีบๆร้อนๆหรืออาจมีเรื่องร้อนใจมีคนคอยแอบมองถูกจับตาช่วงนั้นมีการอาการเครียดนอนไม่หลับ บางครั้งนิสัยเหมือนผู้หญิงเป็นคนที่นึกจะเงียบก็เงียบนึกจะพูดก็พูด ส่วนการดูโง่เฮงของลุงพลตอนนั้น จะเห็นได้ว่าลุงพล ดูภายนอกเป็นคนเงียบๆคิ้วเข้มซึ่งเป็นคนอารมณ์เข้มข้นรุนแรงสุดโต่ง อธิบายคือเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้บางเวลาบางครั้งอาจมีอารมณ์รุนแรงยกตัวอย่างเช่นรักแล้วรักเลยหึงหวงรุนแรงตอนนั้นไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลยและลุงพลก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีตนจึง พูดได้ในมุมมองที่พูดได้เท่านั้น ในวันนี้อาจารย์ชัญญาได้จับไพ่อีกครั้งเพื่อพยากรณ์อนาคตของลุงพลเซตที่1โดยภาพรวมไพ่ที่จับได้พบว่าได้ไพ่อิสระ ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือมีไพ่ง้องอนกัน มีไพ่ที่บอกว่าอยู่ในกรงอาจฝังใจขังอะไรบางอย่างมีไพ่วิญญาณอยู่มีไพ่ที่แสดงถึงการนั่งที่เหมือนไม่มีอะไรแต่นั่งทับตะปูแสดงถึงความเจ็บป่วย มีการ แอบช่วยเหลือกันอยู่เซตที่2ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการประสานหัวใจกันหลังจาก หัวใจแตกไปแล้วหมายถึงเลิกคบแล้ว แล้วกลับมาดีกัน มีการขุดหลุมฝังตัวเองอาจหมายถึงทำอะไรที่ทำร้ายตัวเอง มีคนให้ร้ายแต่เจ้าตัวไม่สนใจ อีกทั้งยังมีการพิจารณาคำที่พูดมากขึ้น เซตที่ 3 มีไพ่ความเงียบ มีมากขึ้น ที่ระแวงระวังมีความไม่ไว้ใจกันมีภาพเด็กเกิดขึ้นภาพเซตที่ 4 มีไพ่การนั่งสมาธิการบวชมีภาพโปรเจกต์เกิดขึ้นมากมายมีภาพวิญญาณเกิดขึ้นความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่โพรงซ่อนคนพิสูจน์ทางลับจุดเจอคนปริศนาในกอไผ่ขึ้นเขาทิ้งศพชมพู่อึ้งเจอของเซ่นไหว้ทีมข่าวเดินทางไปบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารพบกับพ่อแบมนายวัชรินทร์โกงแก่เท้าชาวบ้านกกอก พยานคนสำคัญที่ผ่านเครื่องจับเท็จของกองพิสูจน์หลักฐาน1วันนี้เพิ่งเดินทางกลับมาถึงในจังหวัดมุกดาหาร และยังเป็นบุคคลสำคัญที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลชุดเดียวกันกับที่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ พ่อแบมพาทีมข่าวไปยืนอยู่บริเวณ ครัวหลังบ้านจุดที่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาขณะที่กำลังต้มน้ำร้อนได้ยินเสียงคนตอกไม้3ครั้งดังมาจากสวนมันนายหว่าง จากนั้นเวลา 9:10 น.เห็นชายปริศนาเดินหายไปในกอไผ่ท้ายสวนยางซึ่งพ่อแบมบอกว่า ยืนอยู่ในครัวมองออกไปผ่านช่องว่างหลังบ้าน เห็นจุดที่เป็นกอไผ่มีคนเดินหายเข้าไปนั้น ซึ่งจุดที่ยืนอยู่ยืนยันว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้ชายอย่างแน่นอน หลังจากนั้นพ่อแบมได้พาทีมข่าวเดินผ่านทะลุสวนยางหลังบ้านมุ่งหน้าไปที่กอไผ่ ห่างตัว ครัวประมาณ200 เมตร เมื่อไปถึงจุดดังกล่าวพ่อแบมบอกกับทีมข่าวว่าตนเห็นชายปริศนายืนอยู่บริเวณ กิ่งกลางของกอไผ่จากนั้นก็ได้เดินหายไปต่อหน้าต่อตาซึ่งเดินอ้อมไปด้านหลังของกอไผ่ กอไผ่ที่พ่อแบมบอกกับทีมข่าวนั้น ถ้าเข้าไปภายในจะพบว่าใต้กอไผ่มีลักษณะคล้ายโพรง สามารถมุดเข้าไปซ่อนตัวในนั้นได้ โดยมีความสูงประมาณ1 เมตรกว้าง3 เมตร คนสามารถ เข้าไปนั่งในนั้นได้และยังสามารถนำของบางอย่างเข้าไปซ่อนบังตาได้ที่สำคัญเมื่อเข้าไปอยู่ข้างในนั้นจะไม่สามารถมอง เห็นได้จากภายนอก เพราะมีใบไผ่นั้นปิดเอาไว้รอบด้าน แต่หลังจากที่ทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป ชาวบ้าน รวมถึงตนนั้นได้ย้อนมาที่กอไผ่เพื่อสำรวจและค้นหาเบาะแสของน้องชมพู่ โดยใช้ไม้กระทุ้งเข้าไปยังจุดต่างๆ ในกอไผ่ แต่ก็ไม่เจอเสื้อหรือสิ่งผิดปกติ และไม่ทันได้สังเกตว่ามีร่องรอยของคนมาอาศัยอยู่หรือไม่ เพราะมีชาวบ้านหลายคนเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว พ่อแบมยังบอกอีกว่า จนถึงวันนี้ตนยังคงยืนยันว่าสิ่งที่ให้การกับตำรวจเป็นข้อมูลที่ตรงกับที่ให้กับทีมข่าวใหม่ แต่การออกมาให้ข้อมูลก็ยังมีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยทั้งตัวเองและครอบครัว และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการออกมาให้ข้อมูลจะเป็นผลดีต่อตัวเองหรือไม่ แต่ในอีกมุมก็เชื่อว่าจะทำให้คดีมีความคืบหน้า และให้ความเป็นธรรมกับน้องชมพู่ได้ พร้อมกับยืนยันกับทีมข่าวอีกครั้ง เห็นชายปริศนาหายเข้าไปในกอไผ่จริง เป็นข้อมูลจริงที่ให้การกับตำรวจไปแล้ว พร้อมทั้งไม่ขอระบุว่าชายปริศนา คนนั้นคือใคร แต่หากเป็นคนที่รู้จักกัน มองเห็นไกลแค่ไหนก็ต้องจำได้อย่างแน่นอน พ่อแบมยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวอีกว่า หากเชื่อมโยงจุดที่มีความเกี่ยวข้องกับคดี เช่นเดียวกันกับสวนมันของป้าจำลอง ที่ทุกคนเจอรอยเท้าสุดท้ายของเด็ก คาดว่าเป็นของน้องชมพู่ จะอยู่ห่างจากกอไผ่เพียงแค่ 70 เมตร และหากนำมาเทียบต่อเนื่องกัน จุดแรกคือสวนมันยายจำลองอยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่ ถัดมาจะเป็นสวนมันของนายหว่าง ซึ่งอยู่ด้านหลังสวนยางพาราใกล้กับกอไผ่ และในแนวระนาบเดียวกันก็จะเป็นกอไผ่จุดที่ตนนั้นเจอชายปริศนา ดังนั้นจึงไม่ขอฟันธงว่าเกี่ยวข้องกันมากน้อยเพียงใด แต่เชื่อว่าข้อมูลที่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว คงจะเชื่อมโยงได้ทั้งหมด นายหว่าง ปู่ฝ้ายเป็นเจ้าของสวนมัน จุดที่พ่อแบมบอกว่าได้ยินเสียงคนตอกไม้3ครั้ง เปิดเผยว่า ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ตนนอนอยู่ที่บ้านกับภรรยาไม่ได้เดินทางไปที่สวนมันสำปะหลังจุดที่พ่อแบมได้ยินเสียงคนตอกไม้ และ ในวันดังกล่าวตนก็ไม่ได้นำวัวหรือควายไปผูกจุดนั้น คาดว่าอาจจะเป็นเสียงชาวบ้านที่ขึ้นไปตัดไม้บนเขาเหล็กไฟก็ได้ เพราะยิ่งในช่วงตอนเช้าเป็นช่วงที่เงียบอาจจะทำให้เสียงก้องลงมาจากเขา แต่หากมีชาวบ้านเข้ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในพื้นที่ก็จะไม่มีการตอกหลักผูกวัว เนื่องจากเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ กรณีชาวบ้านไปเข้าเครื่องจับเท็จว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้คดีมีความคืบหน้า และยังเป็นการที่เป็นเรื่องที่ดีกับพ่อแบมยอมออกมาเปิดเผยข้อมูลสิ่งที่ให้การกับตำรวจดังนั้นจะทำให้คดีมีความคืบหน้าและเป็นผลดีต่อน้องชมพู่แต่ตนก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่พ่อแบมออกมาเปิดเผยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดดังนั้นก็ทำใจเป็นกลางเอาไว้ดีกว่าแต่เชื่อว่าพ่อแบมก็อาจให้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่ใช่ข้อมูลเท็จแต่อย่างใด